น้องครับ ระหว่างผลปีศาจปริศนาในตัวพี่กับ300 Robux น้องเลือกอะไร
ผลปีศาจปริศนาอยู่แล้วครับพี่
เฮ้ย เอาดีน้อง300 Robux ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาครับพี่ผมอยากสุ่มดวงครับ
เฮ้ย สุ่มดวงจริงเหรอ
จริงครับพี่
อ่ะ งั้นพี่ให้เองทาย ถ้าเกิดว่าเองทายถูกพี่ให้ผลถาวรเลย โอเคปะ
โอเคครับ
มา3 2 1ทายเลยครับ
ผลหิมะครับ
หิมะผลลักล้านอะนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน3 2 1ผลมังกรนะครับผม อยากได้ไหมน้องผลมังกร
อยากได้ครับ
งั้นเองมาเทรดกับพี่เลยครับน้อง นี่ครับผลมังกร กดไปเลยน้องชาย ของแท้แน่นอน3 2 1นี่ครับเทรดเป็นที่เรียบร้อย น้องครับ น้องเลือกอะไร
300 Robux ครับ
แน่ใจนะน้อง ไม่อยากรู้หรอว่าผลปริศนาในตัวพี่คือผลอะไร
ไม่เอาครับเดี๋ยวโดนบิด
อ้าวเฮ้ย พี่ไม่เคยบิดคำน้องไปจำใครมาเนี่ย
ได้เหรอ
โอเค ถ้าน้องอยากได้300 Robux งั้นพี่จะทำการโอนให้เลยนะครับ พี่โอนให้แล้วนะครับน้อง